สนุกสนานเพลิดเพลินกับครูเบสพร้อมเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย เพลงประกอบการละเล่นไทย เป็นการละเล่นของเด็กไทยตั้งแต่อดีต เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีการถ่ายทอดมาจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเน้นความสนุกสนานไม่เน้นการเอาแพ้ชนะกัน ช่วยพัฒนาในด้านร่างกาย อารมณ์ และสังคม ให้เด็กมีความกล้าคิด กล้าแสดงออก รู้จักปรับตัว ให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ซึ่งการละเล่นไทยแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ การละเล่นที่ไม่มีเนื้อร้อง ตัวอย่างเช่น การละเล่นม้าก้านกล้วย ตามปกติแล้วหมู่บ้านของคนไทยในอดีต มักจะปลูกต้นกล้วยไว้หลายแห่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลย จึงมีการนำใบกล้วยเนี่ยมาทำเป็นม้าก้านกล้วย ให้เด็กเล่นในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งแข่งหรือวิ่งไล่กัน หรือจะนำมาต่อสู้กันก็ได้ มาดูตัวอย่างกันเลย
การเล่นอาจจะเล่นคนเดียว หรือถ้ามีเพื่อนหลายๆคน ก็ทำม้าหลายๆตัวมาแข่งกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนชนะ ส่วนคนที่ไม่มีม้าอาจใช้เศษที่เหลือเป็นแส้ไล่ตีม้าก็ได้
กระต่ายขาเดียว เป็นการเล่นไล่จับชนิดหนึ่ง โดยคนที่เป็นกระต่ายจะยืนด้วยขาเดียว และกระโดดเขย่งเคลื่อนที่ไปไล่จับ แต่ถูกตัวคนอื่น ภายในพื้นที่ที่กำหนด ถ้าใครโดนจับแล้วเนี่ย จะต้องออกจากการแข่งขัน แล้วก็รอรอบต่อไป มาดูตัวอย่างกันเลย การละเล่นที่มีเนื้อร้อง ตัวอย่างเช่น การละเล่นมอญซ่อนผ้า ทุกคนเนี่ยจะต้องนั่งล้อมกันเป็นวง แล้วร้องว่า มอญซ่อนผ้า ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ คนที่เป็นมอญเนี่ยจะถือผ้าเดินรอบวงแล้วแอบซ่อนผ้าไว้ข้างหลังผู้เล่นคนอื่น หากผู้เล่นคนนั้นเนี่ยรู้ตัวก่อนก็จะหยิบผ้ามาไล่ตีมอญแล้ววิ่งกลับมานั่งที่เดิม แต่ถ้าหากมอญเนี่ยเดินมากลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ผู้เล่นไม่รู้ตัวเนี่ยก็จะถูกกลายเป็นมอญแล้วต้องมาวิ่งไล่จับแทน เรามาดูตัวอย่างกันเลย
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ ระวังไว้ให้ดีผ้าผืนนี้จะอยู่ที่ใคร
ต่อไปเป็นการละเล่นงูกินหาง ซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีจำนวน แปดถึงสิบ คน โดยแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพ่องูหนึ่งคน ฝ่ายที่สองจะเป็นแม่งูหนึ่งคน แล้วที่เหลือก็จะเป็นลูกงู ที่คอยเกาะเอวแม่งูอยู่ และจากนั้นก็จะหันหน้าเข้าหากัน ส่วนแม่งูและลูกงูเนี่ยก็จะต้องเกาะเอวไว้ให้แน่น แล้วจากนั้นก็จะเริ่มร้องเพลง เรามารับชมตัวอย่างกันเลย
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา หุงข้าวกี่หม้อหนึ่งสองสามหม้อขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ตำน้ำพริกกี่ครกสี่ห้าหกครกขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ปลาทูกี่ตัวเจ็ดแปดเก้าตัวขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้แล้วจะไม่เกรงใจกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวนลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเร่รวน สามัคคีไว้นะ
การละเล่นลีลีข้าวสาร เป็นการละเล่นที่ให้ผู้เล่นสองคนเนี่ยจับมือกันแล้วยกโค้งเสมือนซุ้มประตู และผู้เล่นที่เหลือเนี่ยเอามือจับเอวกันเป็นแถวแล้วก็เดินลอดประตูไป พร้อมกับร้องว่าลีลีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนล้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ เมื่อสิ้นสุดคำสุดท้ายเนี่ยประตูเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็กักตัวผู้เล่นที่เล่นเดินผ่านมา จากนั้นเนี่ยผู้เล่นที่เดินผ่านมาโดนกักตัวแล้วก็จะถูกคัดออก แล้วจะถูกลงโทษหรือรอเล่นในครั้งถัดไป เรามาชมตัวอย่างกันได้เลยครับ
รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้พานเอาคนข้างหลังไว้รีรีข้าวสา นสอนท่านนานข้าวเปลือก เลือกของใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนลาน คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้